สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันกับช่องลิซเยอะ YouTube <laughs> วันนี้เรามาที่มินิ Zoo Garden River เอกคลองแปดค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะ
ตรงนี้
เราเข้ามาถึงแล้ว โอ้โห อันนี้คืออะไรคะ ถ่ายรูปเหรอคะอันนี้ถ้าถ่ายรูป
อะไร ที่ที่ตั้งชมวิวอยู่ที่อ่ะ
อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้เขาเอาไว้ถ่ายรูปเหรอคะ น้องอลิส
ที่ที่
อะไรคะ
เอาไปตั้งชมวิวอ่ะ
อ๋อ เอาไว้นั่งชมวิว โอ้โห รู้ด้วยว่าต้องไปนั่งชมวิว แล้วอันนี้คือรถอะไรคะเนี่ย รถ
อันนี้ รถ
รถอะไรเนี่ย ซินเดอเรลล่าหรือเปล่า
รถเจ้าจิงอ่ะ
ซินเดอเรลล่าใช่ไหม
รถเจ้าจิงเลยจ้ะ
โอเคป่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
รถเจ้าจิง รถอันนี้ก็รถเจ้าจิงอ่ะ
จ้ะ
มีรถเจ้าจิง
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะลูก
อุ้ยอุ้ย จุดเดินนี้
เฮ้ย อันนี้อะไรอะ
สวัสดี
เราห้ามแหย่มือเข้าไปเลยนะคะ น้องอลิส
อุ้ย
อันนี้คือ ตัวอะไรเอ่ยลิมเมอร์
เฮ้ยอันนี้ เฮ้ยกินแม่
ใช่ น้องคือตัวลิมเมอร์ค่ะ
เฮ้ย กินแม่
เป็นสัตว์หายากนะตัวนี้
บาบาดี้น่ะบาดี้
อืมจ๋าป่ะป่ะ
บ๊ายบายเลยบา
bye bye ใช่ไหม
บ๊ายบายเลยบายดอนนะ
โอเคอันนี้จะเป็นโซนด้านในนะคะ
ที่ ตรงนี้เป็น
โซนด้านใน
ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็น
เป็นอะไรคะ
ตรงนี้เป็นโดนดินดาวอ่ะ
อ๋อ ตรงนี้เป็นโซนกินข้าว อ๋อฮะ
ตรงนี้เป็นโดนดินดาวเปียตันอ่ะ
อ๋อ ตรงนี้เป็นโซนกินข้าว เขาบอกว่าที่นี่สามารถนำบัตรค่าเข้ามาแลกเป็นส่วนลดพิซซ่าได้นะคะ มุมนี้เป็นมุมถ่ายรูปอื
ตรงนี้เป็นรูมถ่ายรูปดินดาว
ม ป้อนอาหารแคะ
ที่
ม้าแคะ ลาแคะแพะแคะแกะ
ที่ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็น
หกสิบบาท
ตรงนี้เป็น
ป้อนนกเพลิแกนหนึ่งร้อย
ตรง ตรงนี้อ่ะ
ถ่ายรูปหนึ่งร้อยนะคะ
ตรงนี้เป็นดาวไว้ตรงนี้เป็นดาวด้วย
อันนี้อะไรคะ
ตรงนี้เป็นดาวไว้ได้ใหญ่ด้วยได
โอ้ ย ดอ้กไม้เต็มเลยใช่ไหมคะลูก อันไหนอลิสลองเข้าไปซิ
ไอ้ ตรง
โอ้ต้องปิดประตูด้วยใช่ไหมคะ
ตรงนี้เป็นดาว ปิดประตูด้วยอ่ะ
อ่า ต้องปิดประตูด้วย โอเค โอ้โห อันนี้โพสท่าถ่ายรูปเหรอคะ
ตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูปอ่ะ
อ๋อ ต้องถ่ายรูปตรงนี้ใช่ไหมคะลูก อื
ตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูปอ่ะ
ม เป็นที่ถ่ายรูปนั่นเอง อ่า อ่ะ เราจะถ่ายรูปสักหนึ่งช็อตไหมคะ
เฮ้ย เฮ้ยดูแดดนี้
ว้า ว อันนี้อะไรเอ่ย อะไรคะ นกแก้วมาโคค่ะ ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องอาจจะยังไม่ชินนะคะ ลูก ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ่า อย่าจับน้องแรงนะ อย่าจับน้องแรงนี่ดูห่างๆดูห่างๆ โอ้น้องเห็นแบบใกล้ชิดเลยไม่ได้ไม่ได้
ขอจับเลย
จับไม่ได้ค่ะ จับไม่ได้ค่ะ อย่าจับค่ะ อย่าจับน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้ตาเหรอ
น้องไม่ให้จับลูก น้องไม่ให้จับมามาโดดลงมาโดดลงมา ดูห่างๆลูก
เฮ้ย
ดูห่างๆ
เดี๋ยวเฮ้ยดูแดงนี้อ่ะ ดูดูแดเป็ดอ่ะ
น้องนกแก้วมาคอ
ดูแดเป็ดแล้ว เย้ดูแดดิ
อะไรคะ
ดูแดดิ
โอ้อันนี้คือโอ้ นก เพลิแกนแบบตัวใหญ่ยักษ์เลย
สวัสดี สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดี
ตัวใหญ่ไหมลูก
สวัสดีด้วยได้อ่ะ
น้องปากใหญ่มากเลยเนอะ
เดี๋ยวไปดูตรงกันโน่นนะ
ต้องค่อยๆเดินนะคะ ต้องเดินระวังนิดนึงอ้ามาแล้วมาแล้ว น้องมาแล้ว มุมโซนตรงนี้สามารถมาเห็นน้อง เพลิแกนตัวใหญ่ยักษ์ได้เลยอะ
เฮ้ยเอาไว้ให้เจ้าเอาไว้ให้
น้องตัวใหญ่มาก
ตรงตรงก็ได้
ต้องระวังนิดนึงนะคะ อย่าเอามือออกไปนะคะ ลูกเข้าใจไหมคะ
เหรอ
ต้องดูห่างๆนิดนึงนะ โอเคไหม
เฮ้ย
อืมโอ
สวยอ่ะมันแดง้โดดแดด
ใช่ใช่นี่นี่
มันแดงโดดแดดไหมอ่ะ
ใช่เลยค่ะ ดูแบบใกล้ๆเลยเนาะ
เฮ้ย
โอ้อลิสดูใกล้มากอะ
เฮ้ยคุณพี่จ้า
น้องมีปากยาวมากเลยใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าไปได้อ่ะ
<laughs> อย่าเข้าไปใกล้ใช่ไหมทำไมอ่ะ
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าไปได้
อุ้ย มาแล้ว ว่ายน้ำมาเร็วมาก
สวัสดีเจ้าโด
โอ้น้องว่ายน้ำมาเร็วมากเลยอะ
สวัสดีเจ้าโด
น้องเขามารอกินอาหารหรือเปล่า
เฮ้ยตรงเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวตรง
ใช่ไหม แม่ว่าน้องมารอกินอาหารแน่ๆเลยนี่
ตรงตรงอยู่เจ้าอ่ะ
ใช่ น้องหิวข้าวเหรอคะ
ตรงนี้เป็น
โอ้เท้าน้องใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆนี่ดูดิ
ตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูปตรงนี้เลยอ่ะ นี่คือเดหัวใจอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
แม่ดูเดหัวใจที่ตั้งอ่ะ
เป็น
แม่ดูเดหัวใจที่ตั้งไงคุณแม่
สัตว์หายากอยู่นะ มาแบบตัวใหญ่มากปากใหญ่มากค่ะสามารถให้อาหารน้องได้นะคะ
ดูเดหัวใจที่ สวัสดี สวัสดี
อืม
สวัสดี
น้องน้องว่ายน้ำเร็วมากเลยอะอลิส
เฮ้ยดูเดหัวใจอ่ะ
ยังไงคะลูก
แม่ ดูเดหัวใจที่ตั้งอ่ะ
โอ้ ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลย
ตรงตรงนี้เป็นดมเดียวที่ โอ้
อยู่กันแบบสามตัวเลยใช่ไหมลูก ลองนับซิมีกี่ตัวเนี่ย
นี่หลุด
หนึ่ง
อย่าง
สอง สาม โอ้น้องมาสามตัวเลยค่ะ
แม่ดูเจ๊หัวใจที่ตั้งอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
ตรงนี้เป็นแบบโรงเรียนหัวใจอ่ะหัวใจก็
อู้อลิสดูปีกน้องสิ
แม่ดูเจ๊หัวใจอ่ะ
ยังไงคะ
ดูเจ๊หัวใจที่ยากแล้ว
อ๋อตรงนี้เขามีที่ถ่ายรูปด้วยใช่ไหมคะป่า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 พาแม่ไปดูหน่อยค่ะ
ตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นเดียวถ่ายรูปอย่างนี้
อ๋อตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูปค่ะ
เนี่ยนะ
อลิสอ่ะขึ้นไปถ่ายรูปเลยค่ะ ได้ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ปีนยาก
คือเป็น
เอาแม่ช่วยแม่ช่วย
คือเป็นรูป
อึ๊บโอเค
ตรงนี้พี่บอลได้รูปด้วยอ่ะ
เอาอันนี้เป็นหมอนรองใช่ไหม
เป็นบ่อนโดน
โอเคค่ะ
ตรงนี้เป็นที่เจ็บบอน
ได้ค่ะเอาไปอู้ตรงนี้มีน้ำพุอันใหญ่เลยนะ
ค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดู
เจ็บบ้าง
ไปดูตรงนู้นบ้างดีกว่า ตรงนู้นมีตัวอะไรบ้างคะลูก
แย่ถูแย่อันนั้นน่ะถูแย่ดอกไม้อีกแล้ว
อะไรคะ โอ้หนูเจอดอกไม้อีกแล้วเหรอ อุ้ยตรงนู้นเขามีสไปเดอร์แมนด้วยอ่ะลูก
ถูแย่ไว้ที่ไหน
นี่ สไปเดอร์แมนเขามาทำอะไรตรงนี้
อุ้ย
เขามาเขาทำดอกไม้ตกหรือเปล่าคะเนี่ย ใช่ไหม
ได้
โอ้ทักทายสไปเดอร์แมน ร้อนไหม
เฮ้ยถึง
สไปเดอร์แมนเขาจะร้อนไหมล่ะคะ
ถึง
เอ๊ะ มีเสียงอะไรอะลูก อลิส เขาบอกว่า นี่ มีน้องอะไรเนี่ย ตัวเนี้ย ม้าแคะ ม้าแคะ
มันมีหินอ่ะ
แพะเหรอ อุ้ยแพะหรือเปล่าลูก
มันมีหิน
อ๋อ อ๋อ มันหินเข้าเท้าเหรอคะ นี่
หิน
มาดูแพะกันดีกว่าลูก มีแพะกับม้าแคะลูก นี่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 
ตกได้เวตาหินเจ้า
นี่ไง อันนี้นี่นี่ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาฮึบ จุ๊บ ยืน ยืน ชึบ โอ้โห ลิสดูดิ
อุ้ย
น้องแบบ ยืนแบบใกล้เลยอะ ยืนใกล้เลยอะ อย่าถอยหลังนะคะ
โอ้
ลูกเดี๋ยวหล่น
เดี๋ยวให้จับ
นี่ แม่ดูอยู่ค่ะ
แม่เดี๋ยวให้จับ
อุ้ยมาอีกตัวแล้ว ตัวสีขาวมาแล้วลูก
เฮ้ยเดี๋ยวให้จับอ่ะ
เขาให้จับเหรอ เขามาหาอะไรเนี่ย มาหาอาหารหรือเปล่า ใช่ไหมคะลูก เขามารออาหารหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้ มีแพะ ลูกแพะด้วยอ่ะ มีลูกแพะด้วยลูก
แม่ แม่จะดูเถอะ
นี่ลูกแพะตัวเล็กๆนี่ มีหลายตัวเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นบ้างดีกว่า ใส่หมวกไว้เลยค่ะ ลูกแดดร้อน ไป
หนูเจอันนี้แล้ว
อ๋ออันนี้อะไรคะ จุดถ่ายรูป
เฮ้ยมันต้องกินแล้วอ่ะ
<laughs> อ๋อหินเข้ารองเท้าเหรอคะ
ตรงยาวมัน โอเค
โอเค หายละป่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ได้ค่ะได้ค่ะ อาลิจะถ่ายรูปป่ะ เดินเข้าไปเลย แล้วปิด ระวังหนีบมือค่ะลูก เย่อ่ะพร้อมไหมหนึ่ง สอง สามหันหน้ามาเลยค่ะ
ว้า
ว้าว
ยกยกจะต้องยก
ไม่ต้องล็อกเยอะหรอก
เป็ดเด็กเลย
ไป ไปกัน เราไปดูโซนอื่นกันบ้างดีกว่า อลิส
ดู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 ผิดไอ้ที่
วู้ นี่ อลิส ดูน้องนี่ นกพาริแกนกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เขาเป่าอะไรที่ปากเนี่ย ปากปากเขาสั่นอะตรงตรงปากเขาสั่นๆอะลูกใช่ไหม
โห
เฮ้ย เขาเป่าตัวแห้งหรือเปล่า แม่ว่า เขาต้องเป่าให้ตัวแห้งแน่เลยใช่ไหม
อืม
อืม เอ๊ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วตัวนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่มาอีกแล้วนี่ เขาท่าว่ายน้ำเขาตลกมากเลยอ่ะทุกคนอลิสดูท่าว่ายน้ำดิ
โห
มันว่ายน้ำตลกเนอะ
โห
ท่าว่ายน้ำเอาขาตีไปข้างหลังอ่ะเพื่อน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 ๆดูขาดิ ตลกมากอ่ะ น้องเอาขาตีไปข้างหลัง ดูดิ อ่าไปกันค่ะไปตรงอื่นกันบ้างดีกว่าปะ
ไม่ตัวเนาะ
เราไปดูจุดอื่นกันบ้างนะคะ
ที่
ว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะคะอันนี้คือโซนที่บอกว่าเราเข้ามาแล้วเราก็เจอเลยนะมีนกแก้วมาคอนะ
เล็ก
อ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆเลย น้องกำลังกินอาหารอยู่
แม่
โอเค
คือเราได้รูปดาบ้าแยน่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
มาเดี๋ยวจะมาได้รูปป่าป่าด้วยน่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะไป โอ้เขามีน้องเสือด้วยนี่ น้องเสือที่โด่งดังนี่สวนสัตว์เชียงใหม่ไงเนี่ยน้องตัวเนี้ย โอ้นี่น้องน่ารัก น้องหน้าแบวมาก น้องหน้าแบวมากค่ะทุกคน เขาบอกว่าเป็นเสือพันธุ์สตรอเบอรี่นะคะตัวนี้ น้องดูซอฟต์มากเลยค่ะ <laughs>
แม่
ว้า
คุณแม่จ๋าไป
น้องนิ่งมาก ไม่ต้องไปไกลถึงที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะที่ปทุมเราก็มีให้ดูเหมือนกัน เป็นน้องเสือพันธุ์สตรอเบอรี่ <laughs> ที่เขาบอกกันมานะบอกว่าเป็นอะไรนะ พ่อแม่ของน้องเอวาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ